นึกถึงนิดนึงตลอดเจ็ดสิบปีของรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมานี่ ระลึกถึงท่านหน่อยว่าท่านเริ่มยังไงท่านทำอะไรมาบ้าง แล้วท่านทำอะไรมาเพราะอะไรแล้วมีผลอะไรดีกับชาติบ้านเมืองบ้าง ลองนึกถึงพระองค์ท่านรัชกาลเพิ่งจบไปเนี่ย เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ย เพราะรัชกาลของพระองค์ท่านด้วยใช่หรือไม่ นี่เรื่องจริง เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทางการเรียนท่านก็จัดให้ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่ จะ ตั้งใจเราเรียน หางาน ที่ดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อส่วนรวม ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมไม่จำเป็นต้องเป็นทหารไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการ ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้เพื่อนร่วม ชาติของเราร่วมสังคมของเรา มีความสุข อะไรที่มัน ไม่ค่อยดีหรือคิดว่าไม่ค่อยดี ก็ดูพิจารณาว่าถ้าเห็นว่ามันไม่ดีก็ละเว้น อะไรที่เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็ ปฏิบัติ เพราะความไม่ดีเนี่ยนะ ความไม่ดีเนี่ย ความบิดเบี้ยวไปจากความจริงหรือความที่ทำให้ชาติบ้านเมืองเดือดร้อนเนี่ยมันไม่จีรังถาวร มันก็มา แล้วบางคนก็ตื่นเต้นไป แล้วพิจารณาเหตุผลดีหรือไม่ดีถ้าไม่ดีมันก็ไป นี่พูดความจริง เรามีโอกาสอีกเยอะที่จะสร้างความดีให้แก่ชาติบ้านเมืองให้แก่สังคม เป็นอะไรก็ได้ทำอาชีพอะไรก็ได้ เรียนอะไรก็ได้ แต่เป็นประโยชน์ต่อ บ้านเราหรือเปล่าประเทศชาติเราหรือเปล่า เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเราหรือเปล่าและที่สำคัญเป็นประโยชน์กับตนเองหรือเปล่า เพราะว่าชีวิตนี่บางทีมันผ่านมา ผ่านไปเร็วมาก อย่างข้าพเจ้าในแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวก็จะเจ็ดสิบแล้ว ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ หลายอย่างที่เสียใจว่าไม่ได้ทำ เสียใจไปว่า ไม่น่าจะทำ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเสียใจทำเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่อายุ เวลาผ่านไปเร็ว บางทีก็ยังอยากจะกลับไปอายุเท่าพวกเรา ก็ลองไปคิดถึงเจ็ดสิบปีของรัชกาลที่เก้าดูไปดูไปอ่านมา ไปคิดมาว่าท่านทำอะไรบ้างทั้งสองพระองค์อ่ะ ทางรัฐบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสมเด็จพระบรมราชินีนาถท่านทำอะไรบ้าง ถ้าเรามีอะไรบ้างที่มาสืบเนื่องมาจากท่าน เราไปคิดดูไม่ได้บังคับให้คิดนะ เราไปคิดดู